How to BMX FLATLAND สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรถ BMX FLATLAND กันนะครับเราจะมาเจาะรายละเอียดเลยว่าทำไมต้องเป็นรถ Flatland นะครับรถ Flatland ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะว่ามีบางคนเข้าใจผิดว่าจักรยานก็คือจักรยานจักรยานเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันก็จริงส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่จริงส่วนใหญ่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยรถในบ้านเราที่เอามาขายกันนะครับหรือว่าทั่วโลกเลยเนี่ยรถอ่ะเขาแบ่งเป็นประเภทที่ชัดเจนอย่างที่ผมเคยโม้ไปเมื่อคลิปก่อนนะครับว่ารถมี4ประเภทเอาตามที่ผมรู้จักนะใครรู้เยอะกว่านี้ก็ผมก็ดีใจด้วยครับท่านรู้เยอะรบกวนท่านทำคลิปวิดีโอออกมานะครับเพราะว่าโทรศัพท์ทุกคนเดี๋ยวนี้เขามีกล้องกันหมดเลยนะครับผมท่านก็ทำได้นะครับผมท่านทำอาจจะดีกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับผมยังไงก็คลิปนี้จะเป็นยังไงกดติดตามไว้แล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม มาครับแล้วก่อนเข้าเนื้อหานะครับผมขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับผมด้วยร้านของเรานะครับ Voulez BKK นะครับมีผลิตภัณฑ์ออกมานะครับมีหมวกแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเสื้อนะครับเสื้อก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะแล้วก็มีกระเป๋าสะพายข้างสติกเกอร์นะครับคือพวกนี้จะเป็นลักษณะการสนับสนุนคอนเทนต์นะครับที่ทางเราเนี่ยทำวิดีโอตัวนี้เราไม่ได้ตังค์จาก YouTube แน่นอนเพราะยอดวิวของเราไม่ถึงนะครับเราเลยอยากให้เพื่อนๆของเราช่วยสนับสนุนคอนเทนต์ด้วยการสั่งซื้อสินค้าพวกนี้นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นจักรยาน Complete อะไรจักรยานต่างๆก็ตามนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับมาแล้วเราจะมาพูดถึงเรื่อง BMX FLATLAND ต่อนะครับคือ BMX FLATLAND เนี่ย BMX FLATLAND คือรถที่สำหรับเอาไว้เล่นพื้นเรียบนะครับเปรียบเหมือนกับพวกเต้น B-boy เลยนะครับผมความยาวของรถก็จะมีตั้งแต่ผมไล่ตั้งแต่สั้นสุดเลยนะที่ผมเคยเห็นนะ 18.0 18.3 18.75 19 19.25 20 20.5 แล้วแต่นะแล้วแต่ถามว่าทำไมมันมี 20 ขึ้นไปเลยมันก็มีจะเป็นลักษณะของพวก street flat street flat คือท่าที่เขาเล่นน่ะมันจะเป็นลักษณะการเอารถไปเล่น street ได้ด้วยนะครับคือกระโดด180เพื่อเข้าท่าอะไรแบบนี้นะ อย่างที่เราเห็นตามวิดีโอต่างประเทศอ่ะคือพวกที่ขี่รถยาวๆพวกนี้มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะจะเป็นคนตัวสูงนะครับจะไม่ใช่คนแบบตัวสั้นๆอย่างเราอย่างผมเนี่ย170ผมลองมาแล้ว 20.5 นะครับบอกเลยนรกเลยนะครับผมท่าที่เคยเล่นได้แบบง่ายๆนะครับกลายเป็นนรกไปเลยนะครับเป็นไปได้นะครับรถ Flatland อ่ะเวลาเลือกซื้ออ่ะผมบอกเลยนะสั้นได้เปรียบนะครับยิ่งสั้นยิ่งดีนะครับดียังไง1หัดเล่นง่ายสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นเลยนะจะมาบอกว่าเอ้ยพี่ผม สูง 180 ผมกลัวขี่ไซส์ 18.75 แล้วรถมันจะเล็กบอกเลยนะครับว่ารถสั้นเล่นง่ายกว่ารถยาวนะครับผมแล้วที่คุณเห็นกันน่ะที่เขาขี่ street flat ที่ขี่เฟรม 21 เลยอย่างเงี้ยทำไมเขาเล่นได้รถเขา street จ๋าเลยทำไมเขาเล่น flatland ได้คือพวกเนี้ยตอนเขาเล่น flatland อ่ะเขาเล่นรถสั้นมาก่อนนะครับเขาไม่ได้เปิดตัวมาแล้วเล่นรถยาวเลยนะครับผมคือถ้าเกิดเปิดตัวมาแล้วเล่นรถยาวผมบอกเลยครับไปได้ไม่ไกลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะยากคูณ3คูณ4เข้าไปเลยนะครับสำหรับคนที่เอามาหัดเล่นนะครับผมหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องรายละเอียดเบื้องต้นนะครับแบบว่ายังไม่ต้องนึกถึงภาพนะเดี๋ยวเราจะมาเอาให้ดูกันทีละจุดเลยนะครับว่าเฟรมและ part ต่างๆของ flatland จริงๆนั้นเป็นยังไงนะครับและควรจะเป็นไปประมาณไหนนะครับผมอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับแต่ผมจะพยายามพูดให้นึกถึงภาพตามได้ผมจะมาอธิบายทีละส่วนไปพร้อมๆกันเลยนะครับมาครับผมจะขออธิบายทีละภาคส่วนเลยนะครับขออนุญาตถือโพยตรงนี้นะครับเพราะว่ากลัวมันจะหลุดประเด็นนะครับผมหรือว่าชิ้นไหนที่ลืมพูดนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น ด้วยส่วนแรกคือเฟรมนะครับสำหรับรถ flatland จ๋าเนี่ยอย่างที่บอกไป top tube ตรงนี้คือเขาวัดตรงนี้จากตรงนี้นะครับ top tube จะมีความยาวตั้งแต่ 18 จนไปถึง 21 เลยนะครับผม 18 คืออะไร 18 นิ้วนะครับไม่ได้วัดเป็นเซนนะถ้าเป็นบ้านเราอ่ะคือจะใช้ลักษณะเขาเรียกว่าวัดเป็นหน่วยนิ้วนะครับก็คือจากท่อนี้มาท่อนี้ 18 นิ้วแต่ตัวเนี้ยเฟรมเนี้ยมัน 19.3 ถามว่าทำไมผมใช้ 19.3 1 ผมเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเฟรมสั้นผมเล่นลำบากซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็เล่นง่ายแหละแต่รถส่วนใหญ่ที่ผมมีเนี่ยมันคือเฟรมยาวหมดเลยแล้วผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมจะต้องทำรถให้มันมีสเปคที่ใกล้เคียงกันเพื่อจะได้เล่นได้ทุกคันนะครับผมอย่างตัวเนี้ยมีความยาว 19.3 องศาคอองศาท่อนั่งมันก็จะมีแล้วแต่อีกนะครับก็จะมี 69 71 นะครับส่วนคอก็จะมี 73.5 75 อะไรอย่างงี้ชั้นมากชั้นน้อยซึ่งตรงนี้บอกเลยสำหรับท่านที่ยังไม่มีรถนะครับผมบอกก่อนว่าไม่ต้องไปเครียดกับมันนะครับผมเพราะว่าท่าที่ท่านเล่นตอนแรกเนี่ยจะเป็นท่า2ล้อติดพื้นนะครับองศาพวกนี้บอกเลยนะครับท่านไม่ได้รู้สึกนะครับท่านจะรู้สึกเฉพาะคือช่วงตรงนี้นั่นเองนะครับคือถ้าพูดถึงว่ารถ flatland คันแรกของเราเนี่ยสมมุติว่าคุณซื้อ Far East Cycle ไปใช่ไหมครับผมในราคา 16,800 บาทเนี่ยท่อตรงนี้รู้สึกมันจะ 18.9 นะรถอ่ะมันมีน้ำหนักที่เบานะครับ flatland 100% เลยจะเล่นง่ายนะครับแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับพี่ไปซื้อรถ street เอาพี่บอกเอ้ยงบผมน้อยผมซื้อ street คัน 8,000 กว่าบาท 9,000 กว่าบาทมาอยากแต่อยากเล่น flatland ทำได้ไหมมันก็เล่นได้ท่าพื้นฐานอย่างที่ผมเคยสอนไปทั้ง4 episode ได้นะครับมันก็ไปลึกอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากแล้วอย่างยกตัวอย่างของเฟรมมันก็จะมีเฟรมตรงแบบนี้นะครับเฟรมโค้งนะครับโค้งบนโค้งล่างโค้ง หนีบมาตรงนี้หนีบกลางแยกตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมีหลายแบบเลยคือรถ flatland มันมีดีไซน์ที่รูปลักษณ์เฉพาะของแต่ละแบรนด์นะครับผมยังไงท่านใดชอบตรงไหนก็ลองดูนะครับลองหาข้อมูลกันดูแต่ว่าถ้าเป็นเฟรมแต่งราคาเริ่มต้นมันจะอยู่ที่ประมาณ 12,500 จนไปถึง 26,000 บาทเลยก็มีนะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่2กันต่อนะครับส่วนที่2เราจะมาดูในส่วนของตะเกียบนะครับตะเกียบ flatland เลยนะครับส่วนใหญ่นะครับบนโลกใบนี้เลยนะครับผมให้เป็น 80% นะครับจะเป็น Zero Offset Zero Offset คือตัวดุมหน้านะครับจะอยู่กึ่งกลางของตะเกียบแบบนี้นะครับผมมันก็จะมี Offset เริ่มตั้งแต่ 10 มิลก่อน 10 มิลก็จะพวก Motel Work อะไรพวกนี้นะครับ 13 S&M Primo นะครับ Animal แต่ Animal นี่ตะเกียบ street จ๋าเลยนะแล้วก็จะมี 15 ก็จะมีพวก a l e s นะครับ Autumn นะครับแล้วก็มี 16 ก็เป็น a l e t i c อีกเหมือนกันนะครับก็ Offset 15 หรือ 10 อะไรพวกนี้มันก็จะยื่นมาข้างหน้าหน่อยนึงนะครับผมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับถามว่าพี่ตะเกียบไม่ zero เล่นยากกลับไปคำถามแรกอีกสำหรับท่านที่หัดเริ่มเล่นใหม่ไม่ว่ามันจะอยู่องศาไหนนะครับคุณเล่นไม่เป็นคือไม่มีผลนะครับบอกก่อนนะครับ zero ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมถามว่าเล่นได้ไม่ได้เนี่ยในท่ากรณีท่าลึกๆเนี่ยท่าลึกๆสมัยก่อนเลยนะพวกผมยังใช้เป็น offset 15 กันอยู่เลยผมก็ใช้กันได้นะครับไม่มีปัญหานะแต่สมัยเนี้ยเขาต้องแบบว่าอุ้ยตะเกียบต้อง zero ต้องน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้ผมอยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่ครับเปลี่ยนความคิดเป็นว่าถ้ารถมีแล้วเนี่ยออกไปขี่ก่อนดีกว่าครับนะแล้วก็ขี่ให้มันเป็นนะครับขี่ให้มันสนุกก่อนอย่าเพิ่งไปแต่งถอดเข้าถอดออกมันไม่ได้ทำให้คุณเล่นเก่งขึ้นนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับผมส่วนต่อมาขาจานตัวนี้ขาจานหรือ crankset นั่นเองนะครับนี่ขาจานอย่างเดียวนะขาจานก็จะมีวัสดุอย่างนี้มีเหล็กอลูมิเนียมไทเทเนียมแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเจ้าของรถเลยนะครับถามว่าแล้วความยาวล่ะถ้า flatland เลยนะให้แนะนำนะมีตั้งแต่165ผมจะไล่จากยาวไปสั้นนะ665 160 155 152 150ถ้าเอาในเรียกว่าผู้ใหญ่ใช้นะผมอยากให้ใช้ที่ไม่ต่ำไปกว่า145นะครับถามว่าทำไมล่ะเพราะว่ารถที่มีความยาว20นิ้วเนี่ยยิ่งคุณไปใส่ขาจานสั้นอ่ะมันก็เรื่องของน้ำหนักมันอาจจะเบาก็จริงแหละแต่ว่าเวลาปั่นหรือว่าตอนเล่นอ่ะบางท่านะมันอาจจะมีความเกะกะด้วยความที่มันสั้นจัดเพราะบันไดปกติมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมยิ่งมันสั้นก็อยู่อย่างนี้สมมติยกตัวอย่างเลยเล่นอย่าง Kippacker เงี้ยเวลาคุณสอดเข้ามาเหยียบตรงเนี้ย คุณติดขาจานแน่นอนนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจูนได้งั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่เคยเห็นสั้นสุดอ่ะ125นะครับ แต่มันจะเหมาะกับรถเด็กที่เป็นรถไซส์ 16 นิ้วอะไรประมาณนี้เป็นเด็กนะครับ เพราะว่ารถเด็กอ่ะยิ่งคันมันเล็ก ถ้าเกิดว่าขาจานมันใส่ 160 อย่างเงี้ย บันไดอ่ะมันจะถูพื้นนะครับตอนเล่นนะครับ เขาก็เลยทำขาจานสั้นเพื่อรองรับนะครับ แต่ Japanese style เนี่ยยิ่งสั้นยิ่งเท่มั้งเหมือนแข่งกันเบาด้วยลดน้ำหนักนะครับ แต่เขาเล่นเก่งนะ เล่นเก่งเลยแหละ ประชากรส่วนใหญ่เขาเก่งกันมากเลยนะ ก็ประมาณนี้ ส่วนต่อมานะครับใบจาน sprocket ตัวนี้นี่เอง เริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ 18 ฟัน จนไปถึง 28 ฟันนะครับ ถามว่าใหญ่กว่านั้นได้ไหมได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยเฟรม flatland อ่ะตรงเนี้ยคือถ้าใส่ใบเกิน 25 เนี่ยเผลอๆจะชนกับตรงนี้ด้วยนะครับ ถามว่าก็ขยับใบจานออกมาเด็กก็ได้ แต่แกนขาจานอ่ะพอหรือเปล่าประเด็นอยู่แค่ตรงนั้นนะครับ ถามว่าทำไมต้องใบจานเล็กๆ ยิ่งคุณใช้ใบจานเล็กใช่ไหมครับ โซ่คุณก็จะยิ่งสั้นลง พอโซ่สั้นลงเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเบาขึ้นนะครับผมประมาณนี้ วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับไทเทเนียมที่เคยเห็นนะ หรือแบบประหยัดสุดเลย ใบจานเหล็ก 25 ฟัน ราคา 150 บาท 180 บาท ประมาณนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมาชุดกะโหลกเฟรม flatland เนี่ยบอกก่อน ถ้าในสมัยก่อนเนี้ยชุดกะโหลกก็จะเป็นอเมริกัน BB นะครับผมจะมีขนาดใหญ่มาประมาณปี 2000 ต้นๆ ผมจำไม่ได้ว่า 2000 เท่าไหร่นะ น่าจะ 2002 2003 เนี่ยเขาได้ผลิตออกมาเขาเรียกว่า Euro BB คือจะเป็นลักษณะถ้วยกะโหลกแบบเกลียวนะครับ มีลักษณะเล็กนะครับผมทำให้ลดน้ำหนักลงไปนะครับ แล้วก็หลังจาก Euro BB เขาก็ทำเป็น Spanish BB ออกมาอีกนะครับ ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับ Euro BB แต่ตัวลูกปืนเนี่ยมันจะมีขนาดหนากว่า ซึ่งมันจะทำให้ตัวลูกปืนนั้นทนขึ้นนะครับผม แล้วอีกต่อมาไม่นานก็ออกมาเป็นเขาเรียกว่า Mid BB อีกนะครับผม ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า Spanish BB นะครับ แล้วก็อีกไม่นานต่อมาอีกนะครับ ในช่วงประมาณปีหน้าประมาณไม่น่าถึง 10 ปีที่แล้วนะ ผมจำไม่ได้ว่าปีอะไรนะครับ ได้ออกมาอีกเป็น China BB นั่นเองนะครับ คือเล็กหนักเลยนะครับ เอาแค่พอปั่นพอไปวัดไปวาได้นะครับผมมาถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะ ไม่ได้แตกง่ายขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันจะพูดถึงการลดน้ำหนักนะครับ มันจะทำให้เฟรมนั้นเบาขึ้นนะครับผม อย่างคันนี้เป็น Spanish BB แต่ละเฟรมของ Flatland เนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยบอกเลยชุดกะโหลกไม่เหมือนกันนะครับ ตอนซื้อก็อย่าลืมถามคนขายเขาด้วยนะครับ ว่าเฟรมใช้กะโหลกแบบไหนมีกะโหลกมาให้ไหมนะครับผมก็ประมาณนี้กับชุดกะโหลกนะครับ ส่วนต่อมาบันไดตัวนี้ pedal นะครับ บันไดในที่นี้นะครับ ก็จะเป็นบันไดแกนใหญ่ก่อน สามารถเอาบันไดรถแม่บ้านมาใส่ก็ได้ถ้าอยากไล่เบานะ ถามว่าทนไหมมันก็ไม่ทน เพราะว่าต้องเข้าใจก่อน คุณเอาบันไดคู่ละ 150 บาท มาเทียบกับพวก 700 อย่างเงี้ยมันสู้ไม่ได้นะครับ หรือว่าใครอยากใส่บันไดรถ street ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะต้องแลกกับคำว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเป็น flatland จ๋าเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีบันไดเรียบ ซึ่งผมเองอ่ะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าใจไม่ถึงนะครับ ราคามันค่อนข้างจะเอาเรื่องนะครับ ไม่ใช่ราคามันเอาเรื่องหรอก มันก็สมเหตุสมผลกับมันแหละแต่ตัวผมเองอ่ะผมไม่ได้ไปเล่นแบบว่ายืนบันไดแล้วหมุนเท้าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยใช้เป็นบันไดปกตินะครับ คือบันไดตัวนี้สำหรับผมอะผมเอาไว้ฟาดพื้นอะเอาง่ายๆซื้อมาให้มันพังนะครับผม ส่วนต่อมานะครับ โซ่ chain ตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะโซ่ single speed นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซ่แบบ full link full link คือตัด 2 ข้อ หรือจะ half link ก็ได้ใช้ได้ด้วยกันหมดเลย แต่ถ้าแบบ half link มันก็จะหนักกว่าหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น full link แบบนี้น้ำหนักอ่ะมันจะเบากว่าผมเลยมาใช้เป็นตัวนี้นะครับ สามารถซื้อเส้นละ100นึงอ่ะขั้นต่ำใช้ได้เหมือนกันนะ ส่วนต่อมานะครับ และมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับ flatland คือยางนอกนะครับผมยางนอกตัวนี้เป็นไซส์ 1.9 นะของ Hershey นะ จริงๆผมใช้ได้หมดเลยนะ a l e s Hershey นะครับ มันก็มีแค่ 2 อย่างนี้เนาะตัวนี้มันจะเป็น 1.9 ที่ oversize นะครับ ถามว่าทำไมต้องตัวนี้ทำไมต้อง a l e s 1เลยนะครับ การใช้ยาง flatland จริงๆเนี่ย เราจะต้องเติมลมที่ 100 psi นะครับ อย่างตัวนี้ผมเติมอยู่ที่ 120 นะ มันก็จะมีความทน ซึ่งยางที่เขาขายกันน่ะ ผมยังไม่เคยลองนะ แบบว่าที่เขาเคลมว่า 110 จริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย ตามเว็บช้อปปิ้งต่างๆเนี่ย ผมไม่เคยใช้จริง ๆ นะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้ค่อนข้างจะดีนะหนึ่งเลย 120 ไม่ระเบิดนะฮะ มันจะต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับ หรือไม่ก็อเลสนะครับ คือยางสาย flatland จ๋าเนี่ย ซื้อไปเถอะต้องใช้นะครับสำหรับท่านที่บอกว่า เอ้ย พี่ผมหัดท่าเริ่มต้นทั้ง 4 episode เนี่ย ผมยังเล่นไม่ได้ไม่ครบเลย ยังไม่ต้องซื้อก็ได้อะยางเก่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ เล่นแค่นั้นไม่จำเป็นต้องแบบใช้พวกนี้นะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมจะเล่นท่าล้อเดียวอย่าง steamroller แล้วอ่ะใช้แบบนี้ก็ดีนะ มันจะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้น คุณเติมลมสัก100 ปอนด์อ่ะมันจะเล่นง่ายขึ้นนะครับผม ส่วนต่อมาล้อหน้านะครับ front hub ตัวนี้นะครับผม front hub เนี่ยมันก็จะมี 36 รู 48 รูนะครับ มันจะมีแกน male อีกแกน female อีกอย่างตัวนี้เป็น female นะครับ ถามว่าใช้แบบไหนดี ถ้าไล่เบาผมแนะนำ36 รู แต่ถ้าเอาแข็งแรงผมแนะนำ48 แต่ 48 เดี๋ยวนี้หาซื้อยากมากนะบอกก่อนนะ แล้วก็ความแข็งแรงผมกล้าพูดว่า 36 รูแข็งเหมือนกันนะครับ พวกดุม 48 จะต้องเป็นดุมรุ่นเก่านะครับ ตัวใหม่ๆเขาไม่ทำกันนะ แกนก็จะเป็น 10 มิลนะครับผม ลูกปืนก็จะเป็นลักษณะแบริ่งแล้วมันจะมีความทนความลื่นกว่าลูกปืนเม็ดนะครับ กว่าดุมถูกๆนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ถ้าเอาอย่างที่ร้านผมขายเลยนะ เริ่มต้นตั้งแต่ 790 บาทใช้ได้เหมือนกัน ผมก็ใช้อยู่นะจนไปถึง 3,000 เอาเฟี้ยวๆเลยผมให้เป็นโปรไฟล์ไป 4,700 นะครับ790 บาทจนไปถึง 4,700 บาทนะครับแล้วแต่ชอบถามว่าลื่นเหมือนกันไหมไอ้ 4,700 มันต้องดีกว่า 790 อยู่แล้วครับในถ้าผมพูดว่าเฮ้ย790 ดีเหมือน 4,700 ผมโม้ครับผมบอกเลยอันนั้นผมโม้แน่นอนนะครับผมส่วนต่อมาดุมหลังกันบ้างที่เราเรียกกันว่า Free Coaster นะครับก็คือตัวนี้นี่ตัวนี้ถามว่าทำไมต้อง Free Coaster นะครับคือรถ flatland เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะครับเวลาเราถอยหลังเนี่ยหมุนอย่างเงี้ย ขาจานมันจะไม่ตามนะครับอันนี้คือผมหมุนถอยหลังอยู่นะ ขาจานมันจะไม่ตาม เพราะว่าถ้าขาจานเรามันตามเนี่ยเวลาเราจบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะหาขาจานไม่เจอนะครับมันจะลำบากแล้วเวลาเราเล่นรถที่จังหวะเขาเรียกว่าอะไรรถมันถอยหลังเงี้ยถ้าขาจานมันตีกลับมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วขาเขือนี่นะแข้งแตกได้นะก็จะใช้เป็นระบบ Free Coaster Free Coaster ถ้าเอาแบบถูกๆเลยนะก็จะเป็นอย่าง Free Coaster Street อย่างเงี้ยก็เริ่มต้น 3,000 หน่อยๆนะ 3,000 กว่าๆหรือถ้าเอา flatland จ๋าเลยก็จะอยู่ที่ราคาใหม่ล่าสุดนะ 5,700 บาทกับ Far East นะครับถ้าเอาเบาอ่ะ Far East อ่ะที่สุดแล้วปึกสุดแล้วนะครับผมแต่แกนของ Free Coaster ในกรณีเป็นดุม flatland จ๋าไม่ว่าจะเป็น Far East Cycle นะครับหรือว่า Alistic อย่างเงี้ยเขาจะเป็นแกน 10 มิลนะครับจะไม่เป็นแกน 14 นะครับแต่ Far East มีให้เลือกนะแต่ถ้าเป็นดุม Street จะเป็นเขาเรียกว่าแกน 14 มิลนะครับผมมาครับต่อมานะก็จะเป็นขอบล้อตัวนี้ flatland เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันนะครับเนื่องด้วยเราเติมลมกัน 100 psi นะครับในกรณีที่เป็นขอบล้อชั้นเดียวอย่างที่ผมบอกไปนะครับขอบล้อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเราเติม100 ปอนด์ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นชั้นเดียวนี่แบะงี้ออกเลยมันจะแบะออกบานออกงี้เลยนะครับแล้วมันก็จะพังนะครับผม แล้วในกรณีที่แบบขอบล้อพังคุณไม่สามารถใช้ซี่ลวดเก่ามาขึ้นได้นะครับเพราะว่าร้านแต่ละร้านเขาขึ้นซี่มันไม่เหมือนกันนะครับอย่างมาให้ผมทำเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ทำนะครับตัดทิ้งอย่างเดียวเป็นไปได้ซื้อขอบล้อ2ชั้นใส่ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ650จนไปถึงวงละ 3,500 นะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะถามว่าอันไหนดีมันก็มีดีหลายแบบอีกมีดีแบบดีเอาเบากับดีเอาทนอีกนะครับก็แล้วแต่ยี่ห้อตอนซื้อก็ถามคนขายเขาแล้วกันนะว่าพี่ผมจะเอาเบา ผมจะเอาทนอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องบอกงี้ถ้าเราจะซื้อขอบล้อเอาทนนะเราจะต้องดูการเล่นของเราด้วยว่าเราเล่นนะ รุนแรงขนาดไหนนะครับเพราะว่าขอบล้อมันไม่ได้พังง่ายๆนะบอกก่อนนะคือในกรณีถ้าคุณไปปารถซ้ำซากอะไรเงี้ยใส่อะไรก็พังนะครับบอกอย่างนี้นะครับผมขอบล้อหน้าขอบล้อหลังเหมือนกันซื้อไปเลยขอบล้อ2ชั้นบอกเขาขอบล้อ2ชั้นนั่นแหละก็ประมาณนั้นราคาแล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนต่อมาปลอกมือแบบนี้นะครับปลอกมือคือตัวนี้ปลอกมือก็มีหลายยี่ห้อนะครับมียันยี่ห้อรถ street ยี่ห้อที่ flatland นิยมใช้ก็จะเป็นพวก ODI แต่ผมมันไม่ได้ใช้เพราะหนึ่งมันแพงแล้วรถผมมันเยอะผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับแล้วมันสั้นด้วยนะครับผมชอบปลอกมือยาวๆอย่างปลอกผมใช้เนี่ยเป็นปลอกมือ street นะครับหรือปลอกมือไม่มียี่ห้อผมก็ใช้ได้นะแต่ขอให้มันยาวผมก็ใช้เหมือนกันก็จับนิ่มมือปกติพยายามหาปลอกมือที่มีลักษณะนิ่มหน่อยนึงนะครับไม่ต้องนิ่มมากก็ได้นะครับแต่ให้มันนิ่มนะเพราะว่าเวลาคุณหัดเล่นมือมันจะได้ไม่พองนะครับมันจะได้ไม่เจ็บมือนะครับผมความยาวปลอกมือก็มีตั้งแต่145จนถึง165เซนนะครับยังไงก็ชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันดูแล้วต่อมา bar end นี่ bar end แบบนี้นะครับที่ผมใช้นี่จะเป็นพลาสติก bar end คืออะไร bar end คือตัวปิดปลายแฮนด์นะครับมีตั้งแต่เป็นพลาสติกอลูมิเนียมสแตนเลสไทเทเนียมแล้วแต่งบที่คุณอยากจะจัดกันเลยนะครับผมอย่างผมใช้เป็นพลาสติกเพราะว่าเวลาผมล้มอ่ะมันจะช่วยเขาเรียกว่า soft แรงสมมุติว่าถ้าผมใส่เป็นสแตนเลสอย่างเงี้ยเวลาผมล้มผมมีเปอร์เซ็นต์ในการแฮนด์งอซึ่งต้องบอกอย่างนี้มันไม่ได้งอง่ายขนาดนั้นมันงอยากอยู่นะแต่ผมล้มอ่ะโคตรบ่อยเอาง่ายๆ 90% ของการเล่นของผมคือการล้มนะครับผมมันไม่ค่อย perfect อ่ะตอนเล่นอ่ะ มันไม่มีความชัวร์เลยคือเล่นทุกวันนี้เล่นเอาฟลุกนะครับมันก็จะล้มบ่อยเป็นเรื่องปกติผมก็เลยใช้เป็นตัวพลาสติกนะครับชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะใช้ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนต่อมานะครับ handlebar ตัวนี้นี่ตัวนี้เลย handlebar flatland เนี่ยมันจะมีหลายแบบมากเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกแฮนด์2ชิ้นอย่างตัวนี้นะครับมันจะมีแฮนด์2ชิ้นแฮนด์4ชิ้น นะครับแต่ข้อสังเกตของแฮนด์ flatland เลยเนี่ย back sweep คือช่วงเนี้ยในช่วงที่มันหักเข้าหาตัวเนี่ยมันจะมีลักษณะที่น้อยนะครับมันจะไม่เหมือนแฮนด์ street ที่หักเข้าหาตัว12องศาอย่างตัวเนี้ย back sweep 5 up 3นะครับซึ่งแฮนด์ flatland จะมีลักษณะที่แคบกว่าแฮนด์ street นะครับถามว่าใช้แฮนด์ street ได้ไหมในกรณีประหยัดได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าอันนี้มันดีกว่าไงมันก็ไม่ได้เล่นง่ายนะมันเป็นเขาเรียกว่าทรงมัน flatland มากกว่านะครับมันจะไม่บานจนน่าเกลียดเกินไปนะครับเพราะว่ารถมันสั้นใส่แฮนด์บานๆอ่ะสำหรับผมผมดูว่ามันตลกนะสำหรับผมเองนะคนอื่นผมไม่รู้นะ ผมก็เลยใช้เป็นแฮนด์ flatland แบบนี้นะครับผมถามว่าแฮนด์ high ten ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับในส่วนต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง stem คือตัวนี้นั่นเองนะครับถ้าเป็น flatland นะครับเราเอาที่แบบเราหาง่ายๆก่อนเลยนะเราจะไม่พูดไปถึงอะไรที่มันลึกแล้วมันไม่ได้มีขายนะครับก็จะมีความยาวนะครับตั้งแต่26มิลนะครับ28มิล30มิล32มิล38มิลอะไรอย่างเงี้ย จนไปถึง40นะครับถ้าเอาเป็น stem ที่เป็น flatland อยู่นะแต่สมัยเนี้ย stem flatland มันก็จะมีถึงยาวถึง48ก็คือเท่ากับ street เลยนะครับผมก็ถามว่าพี่ stem flatland เนี่ยแพงเหลือเกิน ผมงบน้อย ซื้อ stem street แบบยาวๆมาใส่ได้ไหมแบบ 50 52 มิลอะไรพวกเนี้ยใส่ได้เหมือนกันนะถามว่ามีผลไหมโดยตัวผมเองนะ ส่วนตัวเลยนะ ไม่มีผลนะครับผมมันเป็นเรื่องของอย่างผมทำรถเนี่ยผมต้องบอกงี้ ผมไม่ได้เน้นแบบว่า flatland จ๋านะครับผมเน้นแค่ว่าทำให้มันเป็นทรงขี่ได้นะครับผมแล้วก็ให้มันเข้ากับรถในสิ่งที่เราชอบแค่นั้นเองนะครับถามว่าใส่สั้นแล้วมันดีไหมมันก็น่าจะดีแหละแต่โดยส่วนตัวเลยนะผมไม่รู้สึกนะครับผมบอกอย่างนี้ ในกรณีแบบว่าเอ้ยตังเหลือๆมันต้อง flatland เท่านั้นดีวะเอาจัดครับ จัดได้เลยไม่มีปัญหาแล้วแต่ชอบจริงๆแต่ถ้าถามผมอ่ะผมใส่อะไรก็ได้ผมไม่เครียดนะครับผมอาจจะแบบบางทีอาจจะแบบว่าเอ้ยหูเห็นโปรคนนี้ใส่รุ่นนี้อยากใส่ตามมันก็มีบ้างนะครับวัสดุของ stem ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับร้อยทั้งร้อยเลยคงไม่มีหรอกนอก stem เหล็กเนาะก็จะมีอลูมิเนียมจะมี6061อะไรเงี้ยงาน CNC งานหล่อแล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนต่อมานะครับ headset คือตัวนี้นะครับ headset ก็จะเป็น integrate นะครับใช้ได้ทั่วไปเลยของ street ก็ได้ของ flatland ก็ได้นะครับอย่างตัวนี้ที่ผมใส่อ่ะผมใส่เป็นของยี่ห้อธรรมดาของจีนธรรมดาเองชุด500นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนต่อมามั่ง seat ตัวนี้นะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับ seat หรือเบาะนั่นเองนะครับ flatland เนี่ยเวลาเลือกซื้อเบาะเนี่ยคุณเลือกซื้อตรงที่ว่าจับสบายมือนะครับอย่าไปเลือกซื้อแบบว่านิ่มเฮ้ยเท่อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะนิ่มจะเท่แต่ว่ามันจับมันจะลำบากหน่อยยิ่งเราจับได้สบายมือมากเท่าไหร่นะครับมันจะลดการบาดเจ็บของนิ้วได้นะครับถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะผมเตือนไว้ก่อนนะผมเคยใช้เบาะแล้วมันโค้งข้างล่างมันบาดมือก็มีนะครับแต่อย่างตัวนี้ที่ผมใช้อ่ะมันจะเป็นพลาสติกนะครับมันจะมีร่องจับนิ้วตรงนี้นะครับมันจะจับง่ายแล้วตัวพลาสติกเนี่ยเวลามันกระแทกพื้นเนี่ยมันก็จะเกิดการสึกหรอแค่นี้ซึ่งไม่เหมือนเบาะผ้าเบาะผ้ามันก็จะขาดนะครับแต่ถ้าคุณรับได้แบบว่าเอ้ยเบาะอะไรก็ได้ก็ได้แต่จับให้สบายมือกรณีคนยังไม่มีนะซื้อเบาะอะไรก็ได้จับให้สบายมือที่สุดนะครับผมและต่อมานะครับหลักอานมันก็จะมีตั้งแต่ Pivotal Tripod นะครับผม Stealth นะครับหลักอานเป็นอลูมิเนียมไว้ก่อนนะครับที่สำคัญเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะครับอย่าใช้หลักอานที่มีรอยต่อตรงนี้นะครับเพราะว่าเล่น flatland นะเวลาเราหิ้วขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปเตะเบาะมันอย่างเงี้ย ตรงนี้มันหมุนนะครับหลักอานมันก็จะพังนะครับผมเป็นไปได้ซื้อเป็นแบบชิ้นเดียวจะดีกว่านะครับส่วนต่อมากันบ้าง peg นะครับอย่างโดยรถผมเองคันนี้ peg ก็จะเป็น peg หน้าอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ peg หลังผมจะใช้เป็นพลาสติกถามว่าทำไมต้อง peg หน้าอลูมิเนียม1ผมเคยใช้เป็นแบบพลาสติกแล้วเวลาผมด้วยความที่ผมตัวหนักเนี่ยผมขึ้นไปเหยียบเนี่ย peg มันจะเสียทรงแล้วมันจะห้อยตกลงมามันจะเสี่ยงต่อการ peg ขาดนะครับแล้วก็ที่เป็นอลูหนึ่งเลยเนี่ยมันฟาดพื้นหรือว่าอะไรตรงเนี้ย มันจะทนกว่าตัวพลาสติกนะครับซึ่งผมเป็นคนเล่นล้อหน้าผมต้องการความแข็งแรงผมจะใช้เป็นลักษณะของเป๊กอลูมิเนียมนะครับส่วนเป๊กหลังตัวนี้เป็นพลาสติกบอกเลยว่าเอาไว้ฟาด 100% เลยครับเอาไว้ฟาดพื้นเลยนะครับก็คือมันจะช่วยซับแรงกระแทกจากหนักเป็นเบานะครับไม่ให้ไปถึงเฟรมตัวนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เฟรมเราแตกได้ช้าลงนะครับมาแล้วจะมาพูดถึงคำถามยอดฮิตเลยนะครับผมพี่ครับผมอยากเล่น flatland รถควรมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตตอบแบบนี้นะครับคือรถเริ่มต้นเนี่ยกับราคา 16,800 บาทเนี่ยมันจะหนักไม่ถึง 11 โลซึ่ง 11 โลเนี้ยมันเบาอยู่แล้วนะครับในกรณีกลัวหนักอยากให้คิดเป็นทีละ step นะรถ1คันเนี่ยถ้าคุณหารถอย่างเงี้ยคุณจะเอารถหน้าตาแบบเนี้ยคุณก็ต้องเตรียมไป 50,000 คุณจะมาแบบว่าพี่ผมมี 25,000 มันเป็นอะไรกันครับผมไม่เข้าใจนะครับคือของมัน 50,000 เนี่ยคุณก็จะมาบอกว่าผมจะหา 25,000 มันมีรถ 16,800 คุณก็ไม่เอาคุณบอกคุณไม่ชอบแต่คุณชอบรถ 50,000 แต่คุณจะซื้อ 25,000 เหตุผลที่ให้ผมมากลัวหนักอย่างที่บอกคุณก็ต้องกลัวไม่ได้เล่นก่อนซึ่งมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคุณไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับผมฝากไว้ให้คิดกันนะครับคือคุณต้องชั่งน้ำหนักอ่ะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมาตั้งตามใจคุณนะครับเราพูดถึงหลักการความเป็นจริงเลยอ่ะ คุณชอบแบบไหนคุณก็ต้องจ่ายแบบนั้นนะครับมันไม่มีหรอกนะครับคุณชอบคัน 50,000 คุณจะจ่าย 25,000 งั้นผมถามกลับกันคุณชอบคัน 50,000 อ่ะคุณจ่ายผม 75,000 ได้ไหมล่ะก็ประมาณนี้กับรถ flatland นะคลิปหน้าจะเป็นไงก็ฝากติดตามมาด้วยกับสิ่งที่ผมอธิบายไปคลิปเรียวๆแบบนี้รถ flatland ต้องประมาณนี้นะครับไม่มีการให้ความหวังของเป็นยังไงก็พูดตามหลักความจริงแบบนั้นนะครับและคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะฝากติดตามไปด้วยนะครับช่องนี้มีข่าวสารมีประโยชน์นะครับจะพยายามทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆกันยังไงฝากไปด้วยขอบคุณมากๆผมสวัสดีครับ